Cupcake. Okay, sit. Oh my God. You go for walk. You go for walk. It's raining, Cupcake. Raining, Cupcake. Raining. Raining นะคะ โอ้คัพเค้ก คัพเค้กเดินเร็วจังเลย เก่งมากเลยลูก เก่งจังเลย ท้องฟ้าวันนี้ ฝนตกนะคะทุกคน วิ่งไปแล้วนู่น วิ่งไปแล้วค่ะ ตามพี่ทันไหมเนี่ยคัพเค้กฮะตามพี่ทันไหม ตามพี่ทันไหมคัพเค้ก Come on, come on คัพเค้กโอ้คัพเค้กรีบเหมือนกัน รีบรีบโอ้รีบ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 ไม่ทันพี่คัพเค้กอากาศฝนตกนะคะทุกคนค่ะฝนตก ตกใจ ไม่ใช่คนนะคะนะ <laughs> ดูเอาหุ่นตั้งไว้นะคะ เหมือนคนมากเลย มาทีไรก็ลืมว่ามันเป็นหุ่น เหมือนคนมาก Come on, Cupcake, come on. Come on, let's go, Cupcake. Let's go, Cupcake. ฝนตกฮะคัพเค้กนะคะเนี่ยคัพเค้กตัวเปียกเลย พักยก <laughs> เยี่ยวเยอะเลย นู่น วิ่งไป วิ่งไป ทันรถอยู่นะคะ คนสุดท้าย <laughs> นู่น พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว ทันนะคะ ทันอยู่นะคะ พี่ทันรถอยู่นะ